Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use.
สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งกับช่างบ้านๆใครๆก็ทำได้ คลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูการเตรียมอะไหล่นะครับ เพราะ อันนี้จะทำ เวฟร้อยสิบนะครับสเต็ปลูกห้าสิบหกมิลนะครับ ว่าต้องมีอุปกรณ์อะไรกันบ้างนะครับ ก็อันนี้ ผมจะทำรถของหลานนะครับ เขาได้สั่งอะไรเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็จะพามาให้ชมนะครับ แต่ว่าพออะไรมาเนี่ยเรายังประกอบไม่ได้นะครับ เราก็ต้องแต่งเติมเจียอะไรอีกสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปประกอบนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะให้ดูอะไรก่อนนะครับว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับ <coughs> อ่ะ คลิปนี้มาดูกันเลยนะครับ ก็อย่างแรกเนี่ย หลานก็ได้สั่งเจ้าตัว ลิ้นนะครับ นี่นะครับลิ้นปิดอีกเสื้อนะครับ ของเจ้าตัว ซี บี อาร์ นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น อ่า รูเนี่ยจะเป็น รู้สึกน่าจะเป็นสามสิบมิลนะครับ นี่นะครับอ๋อนี่นะครับสามสิบกว่านะครับ นี่นะครับ ก็จะใหญ่กว่าของเดิม หลายเท่าอยู่นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้เนี่ยเราก็ต้องมาเจียแต่งอยู่นะครับ ดูชิ้นงานนะครับ ก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับ มันยังมี เจ้าตัว รอยนะครับ รอยหลอมนะครับ มันก็ยังมีรอยอยู่ เราต้องเจียแต่งนะครับ แล้วก็เปิดคว้านอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ขั้นแรกก็จะ ก็จะเป็นลิ้นปิดอีเสื้อนะครับ อ่ะ ขั้นที่สองเรามาดูเจ้าตัวเสื้อกันต่อนะครับ เสื้อลูกนี้เนี่ยที่หลานผมสั่งมานะครับ จะเป็นเวฟร้อยสิบนะครับ ลูกห้าสิบหกมิลนะครับ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ข้างในเนี่ยก็จะแถมเจ้าตัว ประกินนะครับ ไปกินตีนเสื้อไปกินฝานะครับ แล้วก็เจ้าตัวเสื้อสูบนะครับ นี่นะครับ เสื้อสูบนะครับ แล้วก็ลูกสูบ แล้วก็จะพวกอะไรนะครับ ซีล แล้วก็สลักนะครับ แล้วก็เจ้าตัวปิ้นล็อกอะไรอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ แล้วก็แหวนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาจะลองดูนะครับว่ามันห้าสิบหกมิลจริงหรือเปล่านะครับ อ่ะ นี่นะครับ อ่ะ นี่นะครับ นี่ โทษทีนะครับ อ่ะ นี่นะครับ ห้าสิบหกมิลนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น แบบชุดคิดนะครับ ที่ว่าเขาทำมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เราก็จะได้ประกอบอย่างรวดเร็วนะ เพราะจะได้สับอะไรเลยนะครับ ถ้าอันที่จริงเราเอาเสื้อเดิมเนี่ย แล้วก็ไปคว้านก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะ แล้วก็ เจ้าตัวลูกสูบมันก็น่าจะหลบวาล์วอีกสักนิดหนึ่งนะครับ น่าจะไม่พ้นนะครับ อ่ะ พามาดูอะไรก่อนนะครับ แล้วก็แหวนอะไรก็ให้มาเรียบร้อยนะครับ ครบชุดแล้วนะครับ อ่ะ พานะครับในตัวเจ้าตัวเสื้อสูบนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะดู ของฝาสูบเราก็ต้อง อัพวาล์วขึ้นมานะครับอ่ะ จบในเรื่องของเสื้อสูบนะครับ มาในเรื่องของฝาสูบกันบ้างนะครับ เดี๋ยวแต่งปรับกล้องสักนิดหนึ่งนะครับ อ่ะนี่นะครับ มาดูกันที่ฝาสูบกันต่อนะครับ อ่ะมาดูฝาสูบนะครับก็อันนี้จะเป็นแปกินของอันตัวนี้นะครับผมใส่รวมกันนะครับ อ่ะ ส่วนฝาสูบเนี่ยอย่างแรกที่ว่าจะต้องเปลี่ยนเนี่ยก็ต้องสปริงวาล์วนะครับหาค่า K ที่เหมาะสมนะครับอันนี้ หลานเขาสั่งมานะครับแล้วก็แคมนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นแคมแต่งนะครับ อ่ามันยกสูงนะครับแล้วก็ ระยะการเปิดกว้างขึ้นนะครับ อ่ะ แล้วก็จะเป็น ฝาสูบนะครับอ่ะนี่นะครับ อันนี้ฝาสูบสำเร็จรูปนะครับมา ทำเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่า มันก็ยังประกอบไม่ได้เลยนะเพราะ มันก็แค่ ทำเจ้าตัวบาวาล์วเพื่อรองรับวาล์ววาล์วโตนะครับ มันก็ต้องเก็บงานนะครับดูนะครับ อันนี้มัน ต้องเก็บงานอีกรอบหนึ่งครับแล้วก็เปิด port นะครับแล้วก็เปิดเจ้าตัว อ่าเบ้าวาล์วเบ้าฝาสูบนะครับ ให้รองรับนะครับแล้วก็เปิด port นะครับ port ไอ ดีนะครับ port ไอ ดี ไอเสียนะครับ อันนี้ยังอยู่ในไซส์เดิมๆอยู่นะครับ อ่ะ ทีนี้ เรามาดูเจ้าตัววาล์วนะครับ อ่ะ วาล์วนี้ก็จะใหญ่กว่าเดิมนะครับดูนะครับ นี่นะครับ อ่า วาล์วก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบกว่านะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ ยี่สิบแปดมิลนะครับอ่านี่วาล์ว ไอ ดี นะครับ วาล์วไอเสียจะอยู่ที่ เดี๋ยวจะวัดให้ดูนะครับ วาล์วไอเสียจะอยู่ที่ยี่สิบสี่มิลนะครับก็ เหมาะนะครับที่จะรองรับเจ้าตัวลูกสูบห้าสิบหกมิลนะครับอ่า เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ สังเกตว่าวาล์วมันจะใหญ่ขึ้นนะครับอ่าอันนี้เขา ย้ายเจ้าตัวหลอดวาล์วนะครับเพราะไม่งั้นมันจะติดนะครับวาล์วเดิมนะครับ ถ้าขยายเจ้าตัววาล์วเนี่ยเราก็ต้องขยายหลอดด้วยนะครับ ย้ายย้ายย้ายเจ้าตัวหลอดนี่นี้นะครับ อ่ะ ก็ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมารีวิวเจ้าตัว อ่าอะไรให้ดูกันก่อนนะครับเดี๋ยวถ้า ว่างๆเนี่ยผมก็จะพามาดูวิธีการเปิด port หรือว่า ตอนไปประกอบเจ้าตัวลูก ห้าสิบหก นะครับ ก็ ฝากกดติดตามได้เลยนะครับ ใครจะทำลูกสเต็ป ห้าสิบหก หรือว่าสเต็ป ลูก ห้าสิบสาม เนี่ยก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่า ห้าสิบสาม เนี่ยมันยังรองรับวาล์วเดิม วาล์วเดิมอยู่นะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นเป็น ห้าสิบหก เนี่ยเราก็ต้องจำเปลี่ยน ฝาสูบนะครับที่ขยายวาล์วให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ สปริงวาล์วนะครับที่รองรับความ แข็งนะครับ อันนี้เพิ่มความแข็งของค่า K นะครับ ก็อะไรก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ฝากรอดู ขั้นตอนวิธีการต่อต่อไปนะครับ ว่าผมจะทำอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำวิตอนวิธีการประกอบลูก ห้าสิบสาม ด้วยนะครับ ว่าต้องเตรียมการอะไรบ้างนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่ว่าจะ อัพลูกอัพไซส์นะครับ แล้วก็เพิ่มสเต็ปของรถตัวเองนะครับ สำหรับคนที่ใช้รถเวฟร้อยสิบนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ